บุคคล 4 จำพวกคุณโยมลองดูว่าเราอยู่ในจำพวกไหนคุณโยม พวกที่หนึ่งก็บอกว่าเป็นคนชอบทำบุญ แต่ไม่ชอบชวนใคร ชอบทำคนเดียวนะคุณโยม ประเภทที่สองก็คือไม่ชอบทำบุญหรอกแต่ว่าชอบชวนเขา จำพวกที่สามก็คือทั้งไม่ชอบทำบุญด้วยตัวเองทั้งไม่ชอบชวนเพื่อนโอ้หนักเลยคนนี้จำพวกที่สี่สุดท้ายก็คือเป็นคนที่ชอบทำบุญด้วยแล้วก็ชอบชวนเพื่อนด้วยให้เราลองพิจารณาดู ว่าบุคคลสี่จำพวกนี้เราอยู่ใน ข้อไหนคุณโยมดู จำพวกที่หนึ่งคุณโยมประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบทำบุญแต่ไม่ชอบชวนใครผลของการชอบทำบุญแต่ไม่ชวนเพื่อนท่านได้กล่าวไว้ว่าจะมีผลทำให้คนนั้นนี่รวยนะคุณโยมแต่ไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่ค่อยมีใครอยากคบ มีทรัพย์แต่ไร้มิตรนะคุณโยม ข้อที่สองเขาบอกว่า เป็นคนที่ไม่ชอบทำบุญแต่ชอบชวนคนอื่น ชวนเพื่อนไปทุกที่แต่ตัวเองไม่ทำ อานิสงส์ท่านบอกว่า เป็นคนที่รวยเพื่อนแต่ไร้ทรัพย์ ทีนี้มาดูบุคคลประเภทที่สามคุณโยม ประเภทที่สามนี่หนักเลยคุณโยมคือตัวเองก็ไม่ชอบทำบุญแถมไม่ชอบชวนใครอีก ด้วยผลกรรมที่ตัวเอง เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยโยมจะมีผลทำให้เป็นคน ไร้ทรัพย์ไร้ญาติขาดมิตรทั้งไม่มีเงินด้วยทั้งไม่มีเพื่อนด้วยจนทั้งเงินจนทั้งเพื่อนเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบทำบุญแล้วก็ไม่ชอบชวนเพื่อนทำเหมือนกันทีนี้มาดูจำพวกที่สี่คุณโยม ก็คือเป็นคนที่ชอบทำบุญและก็ชอบชวนคนอื่นทำด้วยเหมือนกันเวลามีงานบุญที่ไหนเนี่ยก็จะไป แล้วก็ชวนเพื่อนไปด้วยชอบชวนเพื่อนไปทำบุญเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นหมู่เป็นคณะ ทีนี้มาดูอานิสงส์ของการ เป็นคนชอบทำบุญด้วยแล้วก็ชอบชวนเพื่อนด้วย ท่านบอกว่าอานิสงส์นี่ส่งผลให้เป็นคนรวยมั่งคั่งไปด้วยโภคทรัพย์รวมทั้งรวยเพื่อนนะคุณโยมคือรวยเงินด้วยแล้วก็รวยเพื่อนทั้งรวยเงินรวยทรัพย์มีฐานะดีมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยแล้วก็เพื่อนๆก็อยากคบเพราะว่าเป็นคนดีมีน้ำใจนี่ก็เป็นผลที่เกิดจากการเป็นคนชอบทำบุญด้วยตัวเองแล้วก็ชอบชวนเพื่อนทำด้วยเหมือนกันอานิสงส์ก็ส่งผลให้เป็นคนรวย รวยทั้งเงินรวยทั้งเพื่อนคุณโยม ไม่ทราบว่าคุณโยมอยู่ในจำพวกไหนเนาะทั้งสี่ข้อที่ได้กล่าวมา